สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่ได้มาเมื่อวานนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ เราก็แกะแล้วนะ โอเค ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น เราได้มาจากร้านว้าวโพนี่ชั้นใต้ดินที่เดอะมอลล์โคราชนะคะ มันต้องบอกรายละเอียดแบบนี้สิ นี่นะคะ โอ้ย เราเพิ่งเคยเห็นนะ นี่นะคะ เป็นสีสายรุ้งแล้วก็จะมีแท็กนะคะ แล้วก็เป็นของคุณนิมารุนั่นเอง แล้วก็มีป๊อกกี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ป๊อกกี้สีใสเอาไว้เสียบโทรศัพท์ แล้วอันนี้คืออะไร ไม่รู้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ปุ๊บ ปิ้ว โอเค นี่นะคะ คือมันคือแกะน้อยสีสายรุ้ง เป็นหน้าแบบรักอะไรประมาณนี้ สีสวยมากแล้วก็จะมีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ แต่มันเล็กอะเรากล้องเราไม่โฟกัสอะแล้วกลิ่นมันหอมเหมือนยาสระผมบ้านเราโอเค ชิ้นต่อไปก็คืออุนมิจะอุนสีสีเหลืองนะคะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่เนาะ ไม่รู้เวอร์ชันใหม่หรือเวอร์ชันเก่าแต่ว่ามันเป็นหน้าตาแบบเนี้ย แต่ก่อนมันไม่เป็นแบบนี้หรือเปล่า คือบีบได้เต็มมือมาก มันไม่ได้ใหญ่เท่าหน้านะ เพราะหน้าเรายาวกว่าอันนี้ซื้อมาเจ็ดร้อยเก้าสิบแต่อันนี้ซื้อมาห้าร้อย มันน่าจะแพงที่มันเป็นของแพงแล้วก็ไม่รู้ว่าแพงเพราะอะไร อันนี้ของ ดีคอนเมช็อปทำกับ Toy Box Shop หรือเปล่าน่าจะใช่มั้ง แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูแพ็กเกจละกัน นี่นะคะ Instagram ไลน์ แล้วก็ YouTube Smile May กับ Smile Faye นะคะ เป็น YouTube นะ แพ็กเกจมันใหญ่มาก แล้วถ้ามันบีบในแพ็กเกจมันจะไม่ค่อยมัน ก็เลยเอามาบีบด้านนอกอ่ะอย่าลืมบอกตัวนี้ก็มีลายเส้นนะคะ เขียนว่า Decon May Shop and Toy Box Shop อะไรประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย